ใส่ไปเลยจ้า โอ้โห เครื่องแกงแม่ก็หอมหอม หนูใส่ลงไปเลยจ้า ดูสิ สีมันนุ่มเนาะ เห็นได้ชัดเลยว่าสีมันนุ่ม ใส่น้ำปลาลงไปเลยจ้า น้ำตาลทรายนิดหน่อยนะจ๊ะ ไม่ต้องเยอะนะ ไม่ต้องหวานมาก ใส่น้ำซุปนิดนึง แล้วหนูก็ทิ้งไว้ นี่ พอเนื้อแห้งหมาดๆ อย่างนี้ นี่ ใส่ลงไปเลยจ้า ต้องเปิดไฟแรงๆ แล้วก็ชากกลิ่นมาเลยนี่ นี่เลย นี่เลย แม่อยากถูกสามตัวแล้วจ้า มาจ้า